สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอลอ้าว วันนี้มาพูดถึง พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับในช่วงค่ำคืนนี้กันเลย พูดรวมกันไปเนาะในคลิปเดียวนี่แหละมันจะได้ไม่ต้องไปแยกย่อยอะไรอาจจะยาวหน่อยก็ช่างหัวมันถือว่าเรามาคุยกันตามภาษาคนรักลูกหนังนะครับเจอหน้าค่าตากันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะและนี่ฝากไว้ด้วยนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีไม่ใช่ขนมกินเล่นนะครับเนี่ยเออใครมีปัญหาเรื่อง เอ่อผิวหน้าผิวกายหมองคล้ำนะครับฝ้ากระจุดด่างดำก็ติดต่อเลยครับสบู่หน้าใสไวท์ ซอฟนะสำเนียงได้ไหมท่านผู้ชมนะครับเพียงแค่ก้อนละสาวเก้านะครับยี่สิบเก้าบาทติดต่อแอดมินได้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ครับผมหรือ เก้า เจ็ด ศูนย์ อืม ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดเกิดลืมละลืมเบอร์เมียตัวเองเนี่ยโดนตบ <laughs> อ่ะฝากไว้ด้วยครับ ส่วนประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับเอาแรกเลยไปคุยถึงผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้สักนิดหนึ่งแอดมินว่าจะพากเสียงดูแล้วอาการ อาการเมียก็ไม่ดีอาการแม่ก็ยังทรงนะครับก็เลยนอนดีกว่านะครับ นอนเช็คผลก็สรุปนะครับคู่แรกตอนสองทุ่ม ทีมลุ้น top four กับทีมหนีตายนะครับเป็นทีมลุ้น top four อย่างขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะท็อฟฟี่สีน้ำเงินไปสองประตูต่อหนึ่ง นอๆนะครับแบบว่าอืม ไม่รู้จะโทษใครนะครับเอเวอร์ตันก็พยายามสู้แล้ว แต่ก็ทำได้แค่นั้นนะครับ ส่วนคู่สี่ทุ่มครึ่งก็ต้องบอกว่าอีลุยชุยแฉกนะครับสำหรับนิวคาสเซิลไปกระตุก หางไก่ไปกระตุกเดือยไก่ซะอย่างนั้นนะครับไปยิงฟรีคิกขึ้นนำนะครับ จากอะไรนะฟาเบียฟาเบียงแชร์ใช่ไหมอ่ายิงอย่างสวยเลยนะครับแต่หลังจากนั้นก็เป็นไก่โต้งครับพญาไก่โต้งไล่กระพือปีกตีพับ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 ห้าลูกรวดนะครับชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้สถานการณ์การลุ้น top four ตอนนี้พูดได้คำเดียวว่า มันสะเทือนถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเพราะแมนยูพลาดเมื่อวันเสาร์เสมอเลสเตอร์ไปแบบ คือมีโอกาสที่จะชนะไหมผมไม่รู้แหละแต่เอาเป็นว่าแมนยูมีโอกาสที่จะแพ้คาบ้านด้วย แต่ก็ดีที่มันได้มาหนึ่งแต้มแต่พอ เวสต์แฮมกับสเปอร์ชนะเนี่ยอันดับตารางคะแนนเท่ากับปีศาจแดงหล่นรูดนะครับหล่นรูดไปถึงอันดับ เจ็ดครับ ซี อาร์ เจ็ด ครับ ซี อาร์ เจ็ด number เซเว่น มีห้าสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับเวสต์แฮมจากจำนวนนัดสามสิบเอ็ดนัดจากจำนวนนัดสามสิบนัดนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมเนี่ยหนึ่งนัด ไอ้แข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ครับคือเวสต์แฮมอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ในการลุ้น top four ระยะยาวในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้กับแมนยูแต่มันกลายเป็นว่าสองทีมจากเมืองหลวงนะครับทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์และอาร์เซนอลต่างหาก ที่จะเป็นเสี้ยนหนามสำหรับแมนยูตอนนี้เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับช่วงต้นปีหกห้าขึ้นมาปีศักราชสองพันยี่สิบสองเนี่ย โควต้าเนี่ยมันเหลือคืออันดับสี่ที่เดียว อันดับสี่ที่เดียวแต่มันห้ำหั่นกันอยู่ สามสี่ ทีม แต่พอตอนนี้นะครับเชลซีเองก็พลาดท่าแพ้คาบ้านขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าสเปอร์แข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมแมนยูอยู่แต่แต่เชลซีก็พลาดพลาดบ่อยไม่ได้นะ ถ้าพลาดบ่อยนี่อาจจะเสียหายหลายหลายล้านหลายแสนเลยนะครับสำหรับสิงโตน้ำเงินคราม เพราะนั้นนอกจากแมนยูแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า ทีมที่มาลุ้น top four เนี่ยนะครับ <coughs> โอ้ยจะไอทีมที่มาลุ้น top four เนี่ยมันกลายเป็นสี่ทีมจากเมืองหลวงครับ สี่ทีมจากเมืองหลวงเนี่ยเขาจะมาลุ้นกันว่า สองโควต้าที่ยังเหลืออยู่ของพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าก็คืออันดับสามกับอันดับสี่ครับเพราะอันดับสองกับอันดับหนึ่งก็เป็น เอ่อแมนซีกับลิเวอร์พูลเขาจองไปนะครับแต่ แต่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 ตั้งแต่อันดับสามลงมาตอนนี้คือทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลเนี่ยมองถึงอันดับสามได้แล้วนะครับเพราะว่า มีคะแนนตามหลัง เชลซีอยู่แค่ห้าแต้ม นะครับแม้ว่าสเปอร์จะแข่งมากกว่าเชลซีหนึ่งนัดก็ตาม แต่อาร์เซนอลเนี่ยมองได้ถึงอันดับสามแน่นอนเพราะว่าอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าเชลซีหนึ่งนัดถ้าชนะได้ก็จะมีห้าสิบเจ็ดจะตามหลังเชลซีแค่สองแต้มอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อวาน นะครับเพราะนั้นเท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับแฟนๆปีศาจแดงต้องยังไม่ต้องไปคิดถึงแดงเดือดที่ไทยครับ นะ top four สำหรับแมนยูถ้ายังหวังที่จะได้ถ้ายังหวังนะผมพูดได้คำเดียวว่าตั้งแต่นัดที่สามสิบเอ็ดของแมนยูเป็นต้นไปคืออีกแปดนัดที่เหลือของแมนยูเนี่ยรวมถึงเจอกับอาร์เซนอลรวมถึงเจอกับลิเวอร์พูลด้วย แมนยูต้องชนะทุกนัด นะครับ อีกแปดนัดแมนยูต้องชนะทุกนัดถ้าพลาดนัดใดนัดหนึ่งจะเสมอหรือแพ้ก็ตามผมบอกเลย บอกลา นะครับบอกลาสำหรับ top four ได้เลยถ้าแมนยูไม่สามารถเก็บยี่สิบสี่แต้มเต็มที่เหลือในฤดูกาลนี้ได้ ส่วนสเปอร์หลังจากถล่มนิวคาสเซิลเมื่อคืน ห้าหนึ่ง ก็ขยับขึ้นไปอยู่อันดับสี่นะครับมีคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ประตูได้เสียดีกว่านะครับ แล้วก็อาร์เซนอลจะลงเล่นคืนนี้ นะลงเล่นคืนนี้ตีสองไปเยือนคริสตัลพาเลซถ้าชนะได้ก็จะแซงขึ้นไปอยู่ที่สี่และมีคะแนนตามหลังเชลซีแค่ สองคะแนนด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันเห็นไหมครับ รวมถึงเวสต์แฮมที่แม้ว่าจะแข่งไปสามสิบเอ็ดที่สามสิบเอ็ดนัดแข่งมากกว่าเพื่อนในในกลุ่มลุ้นนี้แต่ก็ยังมีหวังอยู่รวมถึงวูฟแฮมตันก็ประมาทไม่ได้นะครับมีสี่สิบเก้าคะแนนเนี่ยนะถ้าเก็บแต้มได้รัวๆเนี่ยก็สะเทือนเหมือนกันนะครับอืมเพราะฉะนั้นสี่ทีมจากเมืองหลวงกำลังขับเคี่ยวลุ้นอันดับสามอันดับสี่ส่วนแมนยูเองถ้าจะแทรกเข้าไปในหนึ่งในสี่นี้ได้ต้องชนะ เจ็ดแปด นัดที่เหลือของฤดูกาลให้ได้ไม่ฉะนั้นแล้ว อย่าหาว่าผมไม่เตือนก็แล้วกันนะครับอ่ะส่วนแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะพักเบรกในส่วนของ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับซึ่ง คืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันอังคาร ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ก็โชคดีว่าโปรแกรมเนี่ยมัน มันเป็นใจนะครับเพราะว่าเล่นวันเดียวกันจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเอ้ย เอ่อมึงเล่นก่อนกูกูมีเวลาพักน้อยกว่ามึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยเอ่อลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับ จะเล่นกันในคืนวันอังคาร เข้าเช้ามืดวันพุธตีสองนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนเบนฟิก้าส่วนแมนซิตี้ไป เล่นที่เล่นที่เอติฮัดนะครับเจอกับแอตเลติโกมาดริด เพราะฉะนั้น สองทีมนี้เอายังไงดีครับเดี๋ยวผมจะ ฟันธงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะฟันธงพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาฟันธงกัน นะครับส่วนวันที่ วันคืนวันพุธเช้ามืดวันพฤหัสนะครับก็จะมีอีกสองคู่นะครับก็คือเชลซีเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็บียาร์เรอัลเจอกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับทั้งสี่คู่สี่สนามนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟันธงแบบรัวๆนะครับรวมถึงพรีวิว ใน เกมความพร้อมนะครับในเกมคู่ระหว่างเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากแข่งลิเวอร์พูลเจอกับเบนฟิก้าจบลงในคืนวันอังคารนะครับตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปเราก็คงจะเข้าสู่โหมดการโหมโรงนะครับ การยกพลบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปคว้าคะแนนได้หรือไม่คำว่าบุกไปคว้าคะแนนเนี่ยผมพูดบ่อยมากนะครับว่า ลิเวอร์พูลน่ะแน่นอนครับถ้าบุกไปชนะได้ทุกอย่างโมเมนตัมทุกอย่างความได้เปรียบทุกอย่างมันจะกลับมาอยู่ในมือเราแบบเต็มๆแต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จลิเวอร์พูลดีไม่พอแต่มันสามารถที่จะบุกไปยันเสมอบุกไปคว้าหนึ่งคะแนนมาได้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาตีอกชกตัวอะไรนะเพราะผมพูดมาแล้วว่า ท้ายที่สุด ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ถ้าไม่นับนัดที่เจอกัน ทั้งสองทีม พลาดอีกแน่นอนเชื่อผมสิทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิพลาดอีกแน่นอน แม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะบอกว่า แมนซิตี้ต้องเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ ในนัดที่จะเจอกันที่เอติฮัดวันที่สิบเมษายนสี่ทุ่มครึ่งนี้เพราะเป๊ปเชื่อว่าหลังจากนั้นเป็นต้นไป อีกหกนัดลิเวอร์พูลจะชนะรวด แต่ผมไม่ได้คิดแบบเป๊ปนะครับเขาเข้าใจว่าเป๊ปอาจจะนะหยอดคำหวานก็เรียกว่าชมก่อนเชือด เรียกว่าใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งก็ว่าได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูล ถ้าไม่นับนัดที่จะเจอกันวันที่สิบเมษายนเชื่อว่าทั้งสองทีม จะทำแต้มหล่นอาจจะสะดุดเสมอหรืออาจจะแพ้นัดใดนัดหนึ่งก็เป็นได้ เพราะนั้นท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ใช่แค่ เราจะต้องไปใส่วันที่สิบเมษาทั้งหมด มีเท่าไหร่ใส่หมด เอาความเครียดเอาความกดดันทุกอย่างมาโยนลงในสมองของตนเอง แล้วก็บอกว่าฉันต้องเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้ นะครับ หรือว่าฉันต้องบุกไปเก็บสามคะแนนให้ได้ ถ้าเสมอไม่พอแพ้ไม่ได้ ไอ้ไอ้แพ้ไม่ได้เนี่ยเข้าใจครับ ไอ้แพ้ไม่ได้มันแพ้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะถ้าแพ้ลิเวอร์พูลจะตามหลังแมนซิตี้เป็นสี่แต้มทันที ซึ่งก็ต้องโบกมือ bye bye นะ ผมใช้คำว่าโบกมือ bye bye กับสถานการณ์แบบนี้ ยากที่ซิตี้จะทำแต้มหลุดทำแชมป์หลุดมือได้ ถ้าเกิดว่าซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลแล้วทิ้งห่างไปเป็นสี่แต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป๊ปคงไม่ไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำสองแน่นอนกับการที่นำห่างเป็นสิบกว่าแต้มแล้วมันเหลือช่องว่างแบบหายใจรดต้นคอแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะหรือถ้าช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับถ้าผมไม่ ไม่ยุ่งไม่อะไรมากมายนะครับ ก็จะ อาจจะเป็นไลฟ์สดทางเพจ Facebook พ่ออุ้ม Football Life นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องทางเอาไว้ด้วย แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับสบู่ White Soap นะครับก็สบู่ผิวขาวนั่นแหละนะใช้ได้ทั้งใบหน้าทั้งเรือนร่างตรงไหนที่มันหมองคล้ำข้อศอกดำ หัวเข่าดำนะครับหรือว่าคล้ำๆสาวๆไม่มั่นใจอยากจะใส่เสื้อแขนสั้นใส่กางเกงขาสั้นแล้วรู้สึกว่าออกนอกบ้านมันมันไม่มั่นใจ ก็ทดลองได้นะครับผมคงจะบอกไม่ได้นอกจากท่านจะลองใช้เองเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทก็ติดต่อได้เลยนะครับอ่ะ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับกับทางเพจ Facebook พ่ออุ้ม Football Life ครับสวัสดีครับ